จุลินทรีย์ของเราเนี่ยมีความสามารถในการย่อยสารที่มีกลิ่นให้กลายเป็นไนโตรเจนแก๊สและคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือสารบดกลิ่น ผมแนะนำเลยใช้100 กรัมผสมน้ำ200 ลิตร
โอ้เยอะมาก
นะครับพ่นพื้นที่สวนกองขี้เนี่ยได้เป็นประมาณ50 ตัน
โอ้50 ตัน
50,000 กิโลของขี้ไก่ของขี้หมูนะครับจริงๆแล้วดีที่สุดนะผมแนะนำใส่ที่แท้งน้ำให้หมูให้ไก่กินเลย
ครับ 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 ครับ
ขี้มันจะได้ไม่มีกลิ่นและขี้ก็น้อยลง
ครับ ครับ
สัตว์ก็โตเร็วกว่าเดิม
ครับ
และส่วนนั้นนะไอ้ที่เราแช่อยู่ในถังน้ำเนี่ยก็ถังน้ำที่มีจุลินทรีย์ละไปใช้ฉีดพ่นในกองขี้ข้างนอกด้วย
ครับ
ฉีดไปผมว่าภายใน 10-30 นาทีอ่ะ
10 นาที
โดยเฉพาะอย่างไก่อยู่ในล้าวเนี่ยมันตกมาก็เดินสเปรย์
ครับ
ให้ทั่วนะครับแต่ถ้าให้หาย
อ่า
100% นี่นะก็คือเราเก็บมาไว้ข้างนอกแล้วก็เราพ่นเนี่ย
ครับ
ควรผสมให้ทั่ว
ครับ
แล้วทีเดียวมันก็หายหมดเลย
นำไปเป็นปุ๋ยได้สบาย